บายดีและสวัสดีเจ้าพี่น้องเอฟซีพังเล่าพังไทยและต่างประเทศเบิร์ดทุกผู้ทุกคนเนาะมาพบกันอีกอเนาะพี่น้องมือนี้สีผ้าพี่น้องมากร่งลำหน้าเนาะหรือว่าล่งโดกก๊กะก่อนเนาะพี่น้องความาทา้งนี้พ้นตอ,นอ,อนต๊ะแล้วเพราะว่ามีพายุเขาเนาะแต่พ้นกะดนมาหอดมาถึงเนาะพี่น้องมือนี้กะมีนํำอยู่ไฮน,น้าอยู่ตะกะเนาะมือนี้ดีใจรายเนะาะเพราะว่าฝ้นมากากเรตโต๊ข่ำ ข้ามเขาที่แบมันตาเยเนาะพี่น้องมะกาะไรพื้นขึ้นมาดีใจแห้งอีดีนลามือนี้สีผ้าพี่น้องมาลุงมือโลก,กาเนาะโลกาหลักการล,ล,ลำหน้าไปเรื่อยเนาะมาพี่น้องมาซอยกันด้อพี่น้องเด้อมือนี้กูได้บ้างกะมาซอยในด้อไปสีผ้าไปเห็ดเ้ยเนาะตอนนี้ยังดูอยู่เนาะโอ้โหเตมาเนาะถึกเบิดเลย <laughs> เต็มเบิดทีบเลยพี่น้องโลก,กาทรงคน ขันหน้าสอดนอนพี่น้องพุนพายุเขามือเดียวขันหน้าอยู่ด้วยนำเรือให้หน้าพี่น้องโว้ยหน้าขาดพุ่ดเลยจนบุเรียอหน้าพอดีเรือน้ำน้อยเดียวเรือน้าน้อยเดียวอันนี้นี่มันก็ตายเบิดได้แนี่ยนี่แห้งโคตรมากก็มาแห้งบ่บ่แห้งแดงกะแดงจนเขาตายเนาะ นี่แ <มา S 1> <ล>ะเพิ่นอนมามันบ่มีแนวพอดีเนาะหญ้า,าก,ก็หลายๆเยนาะในตะกะมีแต่หญ้าที่เย็นมาเลือพี่นอ้องวันนี้มาลบก,กเะเขียวๆเนาะแถมมีหญ้าอีกแน่เนาะ จับตักแต็นให้หนุกไหมด้วยไหนุกมะดิหยังเนาะพี่น้องตัวหนึ่งนุกยังก็ซื้อเห็นะน,นุขาบนกไหนุขาบมะดิหยังเนาะโอ้ยหยามันก็มี่แต่เจงสีหันยมหันหันเนะาะแถวนี้กะบม่มี่หยามี่น้อยเดียวแถวน,นี้หุดไปบ่มี่มีแต่แถวกลางแม่นโอ้มาแถวนี้บ่มี่จีบจีบสู่ตายเนาะกบกะ หลังสู่ะานาสื้ดินพี่น้องเอ้ยจะได้เป็นลูกเศร้าหน้าก็ต้องบุกเบืนก็ภัยกับหน้าเนาะบริเวดกับบได้กินพี่น้องเอ้ยสิ่ปีเศร้าหน้าอันนี้ในเฮตุปีหนึ่งปีเดียวเนาะหนากนอะบริเวดกับบไกลบริเวดกับบมีเขากิน น้อสีไหนพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเมื่อฝนมันตกมืดมืดเนาะดีพี่น้องเอ้ยวิวดีแจ็คเศร้ามื้อันนี้เด้เนาะบรรยากาศสุดยอดเด้อมื้อนี้บ่มีแดดเนาะพอได้เฮ็ดเบียกโอเคเด้อเฮ็ดเบียกเขาก็บรรยากาศดีอันนี้นี่พักอันนี้บางคนเขากินเนี่ยพักยังนะจักเข็นคนทางเวียงจันท์มันกิน เป็นอน้องกินบ่อแทบคอไม่ค่อยจะสูบกินบ่หมอแม่นบ่ได้ชิเม่นาะชูกินอ่ะมาพี่น้องเดี๋ยวที่พามาลกนกำกันเลยเนาะวันหัวน้องมาเนาะเออน้องน้องไส้ึ้นมาเอากาเนาะกาเบิรดโลกาบ่ทันกันตอนนี้กาน้องไส้หัวแก้วหัวน้องมาเออหัวแก้วหัวแหวน คนมาเอากาน้องกะสีทับแต่กู่ไอ้คนน้องใชว่าแกัวน้องไม่ <c oughs> ดื้อเหมยวน้องก็ไม่จะว่ากูลังจากเริ่มลบก,กาอะไรร้ายเติบแล้วพี่น้องโรคคุเรียเนาะกับพ่อให้แหละชั้นนี้เพ,พ,พ,พราะว่า,าพ,พ่อพึ่งดำน้ำแต่ก็ยังสีลบมาลบต่อแหละเนาะแต่ว่าสซีผ้าพอแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ มาลำหน้ากำลังเริ่มลำหน้าไรหอดใช้เนาะแต่เศร้มานี้ไรซ้ำให้นะพี่น้องนี่ให้ที่สี่เพอ,อเดี๋ยวเราว,ว่าลำหน้าเดี๋ยวเลยโอ้ยน้องมาถ่ายให้พี่น้องพคนเวของท่านุสัมเดี๋ยวก่อนให้นี่เดี๋ยว พี่น ge e um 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 ้องมาสะลทต่อบ่ยัดกดคนเซลรถขึ้นไปโปมน้ําอีกเนาะน้ํบกไวไพี่น้องนี่ฝนตกลงมาใส่บก่ดสําเร็จไปเนาะในหน้าเนาะ แนเล่น,นี้มิต่ไฮน่อยลงไปดุมจึงมิไฮใหญ่เนาะย่างหมักลายมันพี่น้องเลยนะน้องแวะเพื่อนใดที่นอนใหม่เนาะพี่น้องฮีดีเหตุฐานให้เพื่อนหม่เนาะเพราะว่า เฮ็ดเดียวแต่มือนันแหละแต่ว่าบริษัทให้พี่น้องเบิง่งเฮ็ดเดียวแต่มือน้องไส้เพิ่นไปค้นใหม่มาเนาะกับบ่าว์สอนที่ว่าขน้อยไข่เรือบริษัทไปถ่ายคลิปเนาะให้น้องไส้เพิ่นไปแท่นีน่แหละเนาะค้นใหม่ออกมาเพื่อเฮ็ดบอลน,นอนให้แบะเนาะพี่น้องเฮ็ดเตียงให้เพิ่นเนาะมีหัวคันไหลขึ้นคักแน่บันนีข้าน้อยกะสิลบไปโรกะอีกเนาะพี่น้อง เพราะว่าให้หน้าเพิ่นดำได้งแล้วลบไปลบกาต่พอพราได้ดำหน้าแดงเนาะไปะพี่น้องไปลบซอยกันเนาะมือนี่ลบมาลบกาเนาะพี่น้องเห็นว่าได้กาดำหน้าแดงเนาะสะสาดหนาวบีอยนได้แท่ บาซิบุรีปมนะอันใช่นะน้องเจสุทายกับไรปมเพราะว่าใหน้ามันแห้งเนาะมันแห้งได้ได้เมือรายเนาะพอดีมะฝนมาตกห้าเนาะเมื่อคืนนี่บาสิมีหนามดำแต่สุดท้ายได้จูดคือเก่าเนาะเพราะว่าดินมันกืนกินดงเมือดแล้วเนาะพี่เนาะ cái đây bố mi nạm à. mà chỉ bố để pôm chứ thải cả để pôm cứ giàu là nó ừ. ăn... nhà mà bố thôi lúc ông đang ngồi bột nhà cái đây nhà เบ่งเครื่องจักก่อนนันะดาดจัไรเนาะลํำกระมว่เง้ย่านี่ยลุกม่เล่ลทีไรนสเอามงนกาเรือนแะเนาะแล้วก็โพสหาันแย่เอาใคกับคือกันแหละเนาะเป็นอันเดียวกันวดถ้าเจอแห้งวานก่อนเฮาแห้งไรก่อนเหา กะมันชงเดือนกะเากะเขามันสีบวสสามหรือบเตกวางก่อนเนาะได้เขาเขากำลังบานกะอัญยานพอดีเลยเขาหึงวันพอดีเลยค่ะกวานกะนตามด้วเนีอนเมื่อค่ะ บ้าเขาลำเน็อแล้วเนาะมีความท้องรอนเนื้อต้นโตคนโตขวางเขามันโมมาห์เหตุใจเนาะมันไปจะเขียดเนื้อคนพายุชื้อชื่อรหนีไปพายุเขาจะมาหอด พี่ฤกษ์น้องเอ๋ยหน่าร้านพี่ฤกษ์เพราะว่าเขาอะไรไายดึกษันเราไายดึกมันชิบว่าฤกษ์อยู่กับขาดขาดลายฤกษ์ันขาดลายฤกษ์กลางวันได้บโม่เอ <baptism>? ้ยมันไม่เกินงานเพราะงานผู้เป็นฤกษ์เขาขาดรายฤกษแล้วก็เหมา่รายฤกษ์อันนี้ชิบเก่าเนี่ย อาเลยนา o นาไเด็นะ่ว่าไอ้ช้อนเอาเขารถลุเาจักระเ้อันต่อนี้แล้วกอบิคมลุกันคมจังไรกับบุลุวาตายไป ข้าซองเดียวโอ้ไอช้อนมัาจับ่ชไอช้อนมันเียงางเลยไช้องเอาออกเองใไปใ้ไปสบายัดอันนี้อไม่ช แรงสีต่ายน้อยด้อยยู่เน่ยหนามเนาะไอช้อนเนี่ยเคร่คาแล้วก็แลงแล้ก็เคยกินาตขาบเลยยูโบยะมีบมาคาบดิแล้วบอเอามากินสองกินดยกินด็กินกับ่กินเจ้าหน้ากากก็เปล đẹp chơi chớp được con, làm... Chẹp con gì đâu mày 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 nên. Ok. Có vào cho nó 10. ยังชอบเขาไปตกมันมึงตัดตีมึงก็ถือตีมองเลยองอ่ะเท่าไหร่เออระถือมันกัดลเฮลามะเอาว่าเราคุ้นตัดวนะน้ำกัดคุ้นตัดวนะเดินกับมันบึ้งบึ้งหามขึ้นลงขึ้นลง โบไร่ไรน้ำหมดแล้วแล้วมันก็ลอยถึงโขดคือ พี young, <park mulheres> ่เรอลูก n h าออกจากกะอันคอยดูาอยืนนี่ศาดห h ả โอ้หวังไงหวังไงเนาะลูกกะออกจากกระเพราะเนี้ยเท่านี้เนาะใช่เอาเงินเต็มคนที่เอาเงินคนคู่เนาะ ป่ะะากนะระเหียกออกง่ายค่เกนะเบืกอต้องี่น้องด้วยสองหาตั้งแต่ n h า u way ที่รังควยรอตายนะเพียงืะยินเลยเฮ็ดังเสียนใฮดัง Nhét ai mô mi yêu sao. Say nít phoo. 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 Say nít phooo. Say nít phoo. Say nít pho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 o. Say nít phooo. Say nít phoo. Say nít phoo. Say nít phooo. Say nít phoooo. Say nít phoooo. Say nít phoooo. ก็จกแล้วใช่หมวกเลี้ยวส<น>ี่ขา่ายคนตรงโทรศัพท์นี่ยก็สะใครได้บ้านโทรศัพท์นี่ไ่เลี้ยวสีป่วยยากเนาะมันโทรศัพท์ไขฟ บกน้ำอยู่ đ ้นะที่พวกเอยังเาะมันจะพนบาโต๊ะล็อกบกน้ำเต็มแล้วท่อนึงพีเนาะด้วต่อท่อที่สองเมีส่ท่อเอามาอาท่อนั้นเองูกอยูู่ก เต็มเบิดแปดท่อในใจสิึ้นพี่น้องสี่ท่อสี่ท่อแปดต้งเงาเนาะแปดต้องเงาพอไรเงามันบอติมมีจังไรนะใส่ได้โอ้ยงานปันดงกระท่อนี่กับกระท้อเห็ดเองเนาะคือนั่งเซยพี่น้องปริจากไม้ธรรมสระกัดจากไม้ปอที่น้ำมาจากป่าสงวน สมวนเองเดี๋ยวน้องคอยส้มใส่ไปเรื่อยๆถามมันใหญ่วจังคอยไปตัดเอาเนยไม่สวนเฮานี่มาใส่พีหน้ากับวันไปเอาไก่ลอกในสวนเฮานี่แต่รำมืออ่ะตีมันใหญ่ปลูกเองทำได้เองเนาะทำได้ก็บ่ทำได้ในรดเอง เขาจะเจาะตะกีเขาจะรูปีีอะไรกบกะบเมายุมายากทีุ่อีสังคอยีเดคอยกระรูปพื่กันเขาจะเห็ดงามได่ลำมวนเขาเขาจะเห็ดลำมวนดูกันเลยนี่คดีก กำแน่นๆพี่น้องผู้ายบุคเรเฮดกะเฮดเบอร์เลอร์ยานบาพี่น้องใส่ผ้าตัดยังอ่ะเพราะมันเสียงบาดมือได้เนาะบิดจุ๊บโดดเนี่นยเอียงเสียงอุ้ยตู้เขาสีตเท่ห์ไักเยสียงเสาร์สองเลขสามเปิดเท่ห์ไงักจี๊ไก่จะนี่ออกมาอะนะ นนี vale <a> ่ใกล้ตัวนี Never, ้ติชุมอเนาะเขาปลากล่วยกับเขานะมืิมากินงงงลกระดาษไปใกระดาษนี่มาดูเ่อเ่งข้างเลเนาะลกกาไปน้ำขางเท่งไปน้ำมันจะกาดได้เนาะชีลมอเงาเงแน่เมเี้ยไปแล้วเ่งไปใส่ะกระดางข้างน้ำเนาะสัญญาณขาด เสัญญาตบ่มีสถึงงั้นอินเทอ,อ,อ,อร์เน็ตสัญญาณอยู่เขตชุมพรบ่มีเนาะลงลงคลิปกับขาดขาดเคลื่อน,นเคลื่อนเมื่อกี้เนาะช่วงนี้มันเป็นน้ำสัญญาณน้องบ้าน,นามันยังมีมากกวมีคือบ้านนี่ก็บ่ได้ลงเนาะพี่นรองขีดหนึ่งพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันบ่มีเนาะรอะฮะยังไงกับโมมีบ้านสื่อนปลายกกตะแบงนี่งหามีาปลายไม้เห็นมีอะไรมันมีสูงเนาะ ดันต๊ลงมาก,กนคียได้ฮะน้เพ้งงเพ่งย้อนดู ข่วยเอียงเลยบอกแม่ทอดกัวไอ้มกินโอ้ยแม่ทอดกัวไอ้แมกินขังแบนได้รึยักินกินกินปมีแยงนกาข้ากินข้าเป็นเอียงไรงปาจีโตจังว่ามันสะโนกาอันโมไลเลือกงางาลาย ันเอาไปรำใส่มันก็ขินน้ำเผาอีกขมวนเหลือกออกพ้นโต๊แล้ว,วพี่น้งนองพ้โนโต๊เนะาะใครไม่ยังอยู่ตูบหน่อยค่อยหกัก ตูบหน่อยค่อยกับแกะโดดเนะาะโก้งไม้งแหงข้าวีรกเนาะพี่น้องเนาะเพราะอได้พุ่มเขาพุ่มน้ำพุ่มไปเรื่อยพุ่มทุกอย่างเนาะ ໂຕນີ້ຜົມເລີນເຊົ້າແດ່ເນາະແຕ່ວ່າເພິ່ນໄປຕົກຕ່າງປູເນາ ก็เพียงพ่อแล้วเนาะพี่น้องเต็มเบิดแล้วเนาะเต็มท่อเบิดแล้วแนละ้วก็พาน้อยกับิคอจบคลิปนี้ลงก่อนเลิกพี่น้องคลิปผาพี่น้องมาลุกาอันแะล้วกัเบิบ่งข้าวลำหน้าเนาะเบิ่งวาชอนแล้วก็เนาะ้ายแล้วก็บพร้าลำหน้าแต่ว่าไปบบท่านตอนดำเนาะพอดีกะลังเอาสิไปถ่ายให้พี่นอ้องเนบะิ่งเนาะเพราะว่าผ้ากันดำแล้วก่อนของพาน้อยยังโดนกะอยู่นีเนาะ ลูกไปว่าสุกไปเนาะยางไปเพราะวะ่าแล้วๆล้วเพื่อนว่าแล้วไว้เนาะเพื่อนดำไว้ขนอกกับสิครจบลงก่อนเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเหตุคลิปอีกต่อไปเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อสบายดี